แม่ค้าขายข้าวสารโอดในระยะเวลา 10 วันมาจนถึงขณะนี้ราคาข้าวสารปรับรายวันขึ้นมาแล้วรวมกระสอบละกว่า 100 บาท คนซื้อทีละน้อยครั้งละ 1-3 กิโลกรัม ซึ่งจากเดิมลูกค้าเคยซื้อครั้งละ 5-15 กิโลกรัม และยังกระทบแม่ค้าขายข้าวกล่องอีกด้วย ขณะที่ราคาขายไม่สามารถปรับขึ้นได้ยอมแบกภาระต้นทุนไว้เองสงสารลูกค้าและกลัวขายไม่ได้ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศจำหน่ายข้าวสารและอาหารที่ตลาดกองทุนถนนรักจันทร์ตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง แม่ค้าขายข้าวสารบอกว่าข้าวสารทุกชนิดตอนนี้มีการปรับราคาขึ้นรายวัน ทั้งข้าวสารเหนียวและข้าวสารเจ้าทุกชนิด ถ้ากระสอบละ 40 กิโลกรัม ปรับขึ้นภาพรวมกระสอบละกว่า 100 บาท เกือบถึง 200 บาทแล้ว ขึ้นอยู่กับคุณภาพข้าวโดยมีการปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่น ข้าวสารเหนียวขนาดกระสอบละ 40 กิโลกรัม ก่อนหน้านี้ราคากระสอบละ 980 บาท ตอนนี้ราคา 1,150 บาท ข้าวสารธรรมดาไม่แข็งไม่นิ่มเกินไป จากกระสอบละ 790 บาท ปรับขึ้นเป็นกระสอบละ 860 บาท ซึ่งข้าวสารพอมาแบ่งขายก็มีการปรับราคาขึ้นได้เล็กน้อยเท่านั้น ไม่สามารถปรับขึ้นได้หลายบาทส่วนข้าวสารถุงละ 5 กิโลกรัมจาก 180 บาท ปรับมาเป็นถุงละ 190 บาท ตอนนี้กระสอบละกว่า 200 บาท โดยเฉพาะในระยะ 10 วันมานี้ มีการปรับขึ้นทุกครั้งที่ไปซื้อ รวมทั้งข้าวสารบรรจุถุงจากจังหวัดใกล้เคียง เช่น จากจังหวัดพัทลุงก็มีการปรับราคาขึ้นเช่นเดียวกัน ไม่เฉพาะข้าวสารที่มาจากภาคอื่นเท่านั้น ขณะพฤติกรรมของคนซื้อก็เปลี่ยนไป จากเดิมเคยซื้อครั้งละ 5-10 กิโลกรัมแต่ขณะนี้คนที่ซื้อครั้งละ 10 กิโลกรัมอาจเป็นคนที่อยู่ไกล แต่ทั่วไปจะซื้อลดลงเหลือซื้อครั้งละ 1 กิโลกรัมถึง 2 กิโลกรัมเท่านั้น จะซื้อในปริมาณที่น้อยลงมาก เพราะคนไม่มีเงินฝนตกยางพาราไม่ได้กรีด และยางราคาไม่ดีด้วย โดยราคาปรับขึ้นหมดเลย ขนาดข้าวแดงเอาไปหุงให้น้องหมาจากกระสอบละ 560 บาท ปรับขึ้นเป็น 680 บาท แม้แต่ในส่วนของแม่ค้าขายส้มตำบอกว่าข้าวสารเหนียวก็ปรับขึ้นไปถึงกิโลกรัมละ 40 บาท และมีปรับลงมาแล้ว แต่มาตอนนี้เริ่มปรับราคาขึ้นอีก วันนี้ตนซื้อกิโลกรัมละ 35 บาทแล้ว ขณะที่บรรยากาศจำหน่ายอาหาร ข้าวไข่เจียว ข้าวไก่อบ ไก่ทอด ในตลาดคนเดินถนนรื่นรม ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง แม่ค้าขายข้าวกล่องประเภท ข้าวกะเพราไก่ กะเพราหมู ข้าวคั่วกลิ้ง และอีกหลายเมนู ซึ่งทุกเมนูจะมีไข่เจียวหรือไข่ดาว บอกว่าราคาข้าวสารถุงมีการปรับราคาขึ้นทุกชนิด จนต้องปรับตัวเปลี่ยนชนิดข้าวสาร แต่ยังคงต้องเน้นข้าวหอมมะลิ แต่ราคาถูกกว่าเล็กน้อย แต่ราคาขายข้าวกล่องก็ยังคงขายเท่าเดิม กล่องละ 35 บาท ไม่สามารถปรับราคาขายข้าวกล่องได้ เพราะห่วงจะขายไม่ได้ เพราะทุกวันนี้ก็ขายยากเศรษฐกิจไม่ดีและฝนก็ตกบ่อย ซึ่งบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ว่าวัตถุดิบชนิดใดปรับราคาขึ้นอย่างไร ก็ไม่เคยปรับราคาขึ้นเลย จนมาถึงตอนนี้ข้าวสารปรับราคา ก็ยังไม่เคยคิดปรับราคาขายข้าวกล่องเช่นกัน จะยอมแบกรับภาระต้นทุนไว้เอง ซึ่งต้นทุนเพิ่มขึ้นมาก ส่วนข้าวไข่เจียว ก็ขายกล่องละ 20 บาท ไม่ปรับราคาเช่นกัน เนื่องจากสงสารลูกค้า ที่ในขณะนี้ประสบภาวะเศรษฐกิจไม่ดี และไม่มีรายรับเพียงพอต่อรายจ่าย Trangstory รายงาน